วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการย้ายบ้านให้น้องกันค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะก็คือมีในนี้เลยทั้งหมดก็คือ หนึ่ง มีหินภูเขาไฟ สอง เพอร์ไลท์ สาม ดินปลูกนะคะ แล้วก็พระเอกของเราคือต้นมะกอกนั่นเอง แล้วก็นี่ค่ะกระถางที่เราเตรียมไว้นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องนำเศษผ้าเนี่ยมารองก้นกระถางก่อนนะคะ ตามด้วยหินภูเขาไฟ สองถึงสาม เส้น หลังจากนั้นผสมเพอร์ไลท์ หนึ่งส่วนต่อดินสามส่วน ผสมให้เข้ากัน หลังจากนั้นใส่ดินที่เราเตรียมไว้ลงไปในครึ่งกระถาง สุดท้ายใส่พระเอกของเราลงไป แล้วก็เติมดินให้เต็ม เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็อย่าลืมรดน้ำน้องด้วยนะคะ มาเปลี่ยนสวยจังเป็นสวยจริง คลิกที่นี่